สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันอยากกลับบ้านเองแต่ดันฝนตกจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ไม่อยากให้พ่อแม่มารับเลย วันนี้เพื่อนจะพาไปกินขนมหน้าโรงเรียน แต่ว่าถ้าพ่อถ้าแม่มารับ ถ้าพ่อหรือแม่มารับนะ เดี๋ยวก็ได้กลับเร็วอีก ไม่ทันไปซื้อขนมแน่เลย นั่นเดี๋ยวเราโทรบอกแม่ว่า ไม่อยากโทรอะไลน์ไปดีกว่า เดี๋ยวครูได้ยิน เดี๋ยวไลน์บอกครู เอ้ย เฮ้ยไลน์บอกแม่ว่า แม่คะ วันนี้หนูขอกลับบ้านเองนะคะ รับรองค่ะ หนูจะไม่ทะเลทลายทะโหลค่ะ ก็ได้ โอเคค่ะ เย้ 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 เย้โฮ ได้แล้วได้กลับบ้านกับเพื่อนแล้ว เอ๊ะ นี่มันคาบสุดท้ายแล้วนี่นา เดี๋ยวอีกห้านาที ก็จะหมดเวลาแล้ว นั้นเราก็ไม่เข้าละกัน อยู่ในห้องน้ำไปอย่างนี้แหละ แก้ซะว่าท้องเสีย เฮ้ยรอไป ถึงเวลากลับบ้าน ได้ถึงเวลากลับบ้านสักทีอยากกลับมากแล้ว เอ๊ะ ทำไมฟ้ามันครึ้มครึ้มนะ แถมมีฝนด้วยอ่ะ อย่าบอกนะว่า ฝนตก โอ้โห หนักซะด้วย โอ้โห ร่มเราก็พกมานะ อ่ะ พกมาเราก็ใช้ได้แล้วสิ ตอนนี้พ่อกับแม่คงไปซื้อขนมหรือไม่ก็หลับอยู่ในห้องแน่เลย เพราะว่าแม่ชอบนอนกลางวันอะแล้วยิ่งฝนตกยิ่งลมเย็นสบายด้วย กลับเองดีกว่า โอ้ยทำไมมันยังมีน้ำลงมาเลย ร่มเป็นรู ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งนะ โอ้ยจะทำไงดีเนี่ยที่บอกว่าต้องวิ่งกลับบ้านอะ ไม่จริงนะโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ก็เปียกหมดแล้ว ไปดีกว่า รีบกลับดีกว่า เดี๋ยววิ่งเพิ่มดีกว่า ให้เร็วขึ้น ไป ไป ฉันจะกลับบ้านให้ได้ ง้า อ่ะฉันต้องกลับบ้านให้ได้ โอ้ยรถ รถ รถ ไม่มีรถวิ่งแล้วนะ เฮ้ย โห ไม่น่าขอกลับวันนี้เลย วันอื่นไม่เห็นจะตก วันที่แม่กับพ่อมาเอากลับบ้าน ฝนไม่เห็นจะตกเลย แต่พอเราขอกลับบ้านเอง ฝนตกซะงั้นน่ะ โอ้ยอ้าว นี่พ่อกับแม่ยืนมาทำอะไรหน้าบ้านคะเนี่ย เอาเอาลูกกลับมาแล้วเหรอ ใช่ลูกกลับมาแล้วลูกกลับมาแล้วทำไมแม่ไปรับไม่ไปรับหนูล่ะคะ เอากันหนูบอกอยากกลับบ้านเองแม่ก็คิดว่า พ่อแม่เพื่อนจะมาส่งแล้วแม่ก็เลยมารอ happy อยู่หน้าบ้านใช่ใช่ใช่พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ แม่คะแม่ต้องแต่งตัวแบบนี้ได้ไหมอ่ะมันเหมือนอะไรไม่รู้ว่าชอบใส่ชุดแมวชุดหมา พ่อว่ามันก็น่ารักดีนะลูกไปเปลี่ยนดูสิ ก็ได้ค่ะพ่อลองเปลี่ยนดูก็ไม่เสียหายเหมือนกันนะ ฮ่า พ่อแม่เนี่ยชอบชวนเราใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้แต่มันอาจจะสวยก็ได้ผิดห้อง โอ้ย โอ้โห อะไรกันไม่เยอะอ่ะทำไม ไหนชุดไหน ไม่ใช่มันหมวก ไหนนะ ชุดไหนอ่ะ ทำไมมีเอาชุดอันนี้ละกันพ่ออุตส่าห์ซื้อชุดนี้มาให้แต่ชุดอีกอันนึงที่มันเป็นมัมมี่แม่เอามาให้เราลองใส่นี้ก่อนชุดอะไรของพ่อคะเนี่ยเป็นไงล่ะชอบไหม ชอบอยู่นะคะ ลองใส่ดูสิไหนลองเต้นสิ อืมลองเต้นท่านี้ละกัน โอ้มันช้าเกินไปหน่อยเร็วๆเลยนี่เร็วๆเร็วๆแต่ว่าเอาอีกท่านึงดีกว่า นี่ท่าหนูหนูชอบเต้น อ๋อฮะแม่พ่อบอกแล้วว่ามันดี ดีจริงๆด้วยค่ะพ่อชุดเนี่ยสวยมาก พ่อมายืน happy อยู่หน้าบ้านเลยนะอ้อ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  ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันอยากกลับบ้านเองแต่ดันฝนตกเป็นยังไงบ้างคะถ้าสนุกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้นะคะพ่อแม่อาจจะแต่งตัวแปลกนิดนึงนะคะเพราะว่าเราอยาก แบบว่าให้มันแปลกแนวบ้างนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย